สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับฟ้าใสอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ด ไซม์ ดาร์บี้สุขาภิบาล3นะคะ เดี๋ยววันนี้ฟ้าใสจะมารีวิวกระบะแคปตัวเตี้ยคันข้างหลังนี้เลยนะคะว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Ranger Open Cab นะคะ รุ่น XL นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 640,000 บาทนะคะ แรงม้าของเขานะคะจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ ไฟหน้านะคะของรุ่นนี้นะคะจะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ส่วนล้อแม็กของรุ่นนี้นะคะ จะมีขนาด 16 นิ้วนะคะ ยางสเปคยางนะคะจะอยู่ที่ 215/70 R16 นะคะ แล้วก็ Maximum Load นะคะเขาจะอยู่ที่ 950 ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตรงแก้มข้างนะคะ เขาก็จะระบุนะคะว่าเป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะมีขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลย ระบบพับมืออัตโนมัตินะคะ ส่วน ground clearance รุ่นนี้นะคะ คือ ระยะต่ำสุดจนถึงพื้นนะคะ จะอยู่ที่ 225 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนถังน้ำมันของเรานะคะ บรรจุได้ถึง 80 ลิตรเลยนะคะ แล้วก็รองรับได้ถึง B20 ด้วยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ จะเป็นแบบ สลิงนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักนะคะ ได้ถึง 300 กิโลเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างของกระบะกันเลยนะคะ ความลึกนะคะจะอยู่ที่ 54 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความกว้างนะคะจะอยู่ที่1 เมตรกับอีก 42 เซนติเมตรนะคะ ก็คือรถโฟล์คลิฟต์นะคะ สามารถยกแผ่นพาเลทนะคะ ขึ้นมาวางได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเสียบกุญแจเข้าไปเลยนะคะ ตึง ก่อนสตาร์ทรถนะคะ พี่ๆอย่าลืมเหยียบคลัตช์ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ จอดิจิตอลนะคะ จะมีขนาด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ จะปรับระดับได้ 4 ทิศทางนะคะ ดันออก ดันขึ้น ดันลง ดันเข้านะคะ ส่วนจอกลางนะคะ จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะคะ ส่วนช่องเสียบ USB นะคะ จะมีทั้งขนาด Type C กับ Type A นะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆ กับรถกระบะนะคะ ในราคาที่ไม่ถึง 700,000 เลยนะคะ พี่ๆว่าคุ้มไหมคะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากรู้โปรโมชั่นนะคะ โทรมาสอบถามฟ้าใสได้ที่เบอร์ 099-942-1384 เลยนะคะ สำหรับ ก่อนจะจากกันนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องฟ้าใสฟอร์ดด้วยนะคะ เพื่อให้ฟ้าใสมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ดูเข้ามา